กลับมาอยู่กันต่อใน POP Culture ค่ะ อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้ถ้าคนที่รักงานศิลปะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆค่ะ ที่สำนักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมจัดทำขึ้นค่ะ นั่นก็คือตลาดนัดศิลปะหรือ Art Market นั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนี้ก็รวบรวมเอาผลงานศิลปะมากมายค่ะ ที่ผู้สร้างสรรค์ต้องการที่จะมีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจและรักงานศิลปะ ได้สัมผัสและรับรู้ถึงนะคะ ซึ่งงานนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเรามีมาฝากกัน พร้อมๆกับอีกหนึ่งงานค่ะ กับงานคาร์นิวัลที่เวนิสจัดขึ้นเป็นอย่างไรเราไปชมกันค่ะ
สำนักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้เปิดตลาดนัดศิลปะหรือว่า Art Market เพื่อเชิญชวนคนไทยร่วมส่งเสริมและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยภายใต้โครงการส่งเสริมการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อการท่องเที่ยวตลาดนัดศิลปะหรือว่า Art Market นะครับเป็นตลาดที่มีการรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมเผยแพร่แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยให้แก่เยาวชนโดยให้เหล่าศิลปินผู้มีใจรักงานศิลปะนะครับมาจัดแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยประสบการณ์ทางสุนทรียภาพและทักษะความชำนาญรวมไปถึงการสร้างรายได้ให้แก่ศิลปินงานศิลป์ซึ่งตรงกับนโยบายของทางกระทรวงวัฒนธรรมที่กำลังส่งเสริมและผลักดันให้ตลาดนัดศิลปะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครที่ไม่ใช่ให้เพียงแค่ความเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับแต่ยังให้ความรู้ทางด้านศิลปะอีกด้วยครับ
การจัดตลาดนัดศิลปะนี่ก็เป็น กิจกรรมและโครงการที่ดำเนิน ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเปิดพื้นที่นะครับให้ คนที่อยู่ในแวดวงศิลปวัฒนธรรมเนี่ยได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้า แล้วก็ให้เป็นเวทีสำหรับเด็กและเยาวชนที่จะได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์นะครับและได้จัดพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้ปกครอง ในการ เรียนรู้การ วาดภาพก็ดีนะครับการประดิษฐ์ งานศิลปะต่างๆก็ดีกระทรวงก็มีเป้าหมายว่าอยากจะทำพื้นที่ ถนนราชดำเนินทั้งสายเนี่ยให้เป็นถนนแห่งศิลปะนะครับก็จะเชิญหน่วยงานอื่นๆองค์กรต่างๆเนี่ยมาร่วมกันจัดนะครับก็คนละโซนคนละโซนอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการนี่ก็จะมีสำนักการอาชีวศึกษานะครับก็จะมีผลงานของนักเรียนต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมาร่วมกิจกรรมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้
ภายในตลาดนัดศิลปะนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายที่ให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้มาร่วมทำกิจกรรมเช่นการสาธิตการสอนปฏิบัติงานศิลปะอย่างง่ายการสาธิตวาดภาพลายเส้นการออกร้านจำหน่ายหนังสือโดยองค์กรเครือข่ายวรรณศิลป์การออกร้านจำหน่ายผลงานการออกแบบและศิลปะประดิษฐ์รวมไปถึงการจำหน่ายผลงานจิตรกรรมประติมากรรมรับรองนะครับว่างานนี้ไม่ทำให้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่และประชาชนผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากมาสัมผัสกับความสวยงามและความล้ำค่าจากการสร้างสรรค์งานศิลป์ของเหล่าศิลปินมากฝีมือก็สามารถมาได้ทุกวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคมนี้ที่บริเวณหน้าลานหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 20 น.ครับ มาปิดท้ายกันที่ประเทศอิตาลีนะครับชาวเมืองเวนิสและนักท่องเที่ยวได้ต้อนรับเทศกาลคาร์นิวัลประจำปีโดยชาวเวเนเซียและนักท่องเที่ยวได้แต่งองค์ทรงเครื่องรับเทศกาลเวนิสคาร์นิวัลกันอย่างคึกคักงานดังกล่าวนะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งในวันแรกนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนก็ได้ชมบรรยากาศพาเหรดเรือที่จัดเป็นประจำทุกปีตามธรรมเนียมครับ สำหรับในปีนี้นะครับทางเวนิสได้ตั้งธีมหลักของงานว่างานเฉลิมฉลองที่อร็ดอร่อยที่สุดในโลกซึ่งทางผู้จัดงานเตรียมที่จะพาผู้เข้าชมงานไปรื่นรมกับวัฒนธรรมอาหารที่ทรงคุณค่าของอิตาลีครับ ทั้งนี้เทศกาลคาร์นิวัลนะครับเป็นเทศกาลระดับโลกที่เก่าแก่และสามารถนับย้อนหลังกลับไปได้จนถึงศตวรรษที่ 11 ผู้เข้าร่วมงานจะพากันสวมใส่ชุดและหน้ากากปิดบังหน้าตาของตนเองและสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานไปทั่วเมืองท่ามกลางเสียงดนตรีสดที่มีบรรเลงอยู่ในจัตุรัสกลางและในปีนี้นะครับเทศกาลคาร์นิวัลจะจัดยาวไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคงจะถูกใจ 2 งานที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเวลาของ POP Culture ของเราหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่ม 40 นาทีเป็นต้นไป แล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ